สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาแจสมินเบอร์ห้านะครับนี่ครับออกแล้วครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบวันแล้วครับนี่ออกแล้วนะครับก็ หน่อยๆเนาะเคลื่อนนิดๆหน่อยๆก็มีพี่ๆได้สอบถามมาว่าราคาของข้าวแจสมินเนี่ย อ่าเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึงอ่า เจ็ดพันสามร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับราคาข้าวตอนนี้นะ อ่าราคากขแปดห้าตอนนี้นะครับที่โรงสี แถวบ้านต้อมนะครับให้อยู่ แปดพัน แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย อยู่นะครับหรือหรือบางพื้นที่อาจจะให้ได้มากกว่านี้แต่แถวบ้านบ้านต้อมได้เท่านี้นะครับแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่ข้าวด้วยว่าสวยไม่สวยนะวันนี้ก็สิบเจ็ดองศา นะครับตอนเช้านะครับก็อากาศเย็นอยู่นะครับก็ข้าวอ่าแปลงนี้โดนแมลงบั่วแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราเยอะนะครับก็ตอนนี้เป็นช่วงข้าวท้องเขาก็เริ่มออกแล้ว ก็จะเห็นโพเพโพเพบ้างนะครับก็เนี่ยครับอย่างในรูป อ่าช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยอ่ามีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับคือเรามาทำตอนข้าวออกแบบนี้ได้ไหมนะครับมาใส่ปุ๋ยช่วงแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยหลักๆเลยนะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาตั้งแต่ช่วงข้าวต้นกลมนะครับช่วงช่วงช่วงต้นกลมอ่ะอ่าแบบนี้อันนี้อันนี้ใกล้จะออกแล้วเห็นไหมนี่อันนี้ใกล้จะออกแล้ว นี่ครับ เราต้องใส่ตั้งแต่ต้นต้นข้าวเขาเริ่มกลมไม่เฉยอะเนี่ย เพราะว่าถ้าข้าวเป็นแบบนี้จะออกเนี่ยอ่าถ้าเป็นคนเดินหว่านปุ๋ยอ่ะฉีดยาเหยียบแน่แล้วเขาไม่ฟื้นแล้วนะเหยียบแล้วเขาก็หัก ดังนั้นในช่วงของข้าวเริ่มต้นกลมอ่ะให้อาฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับให้ครบถ้วนเลยในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนซิงค์ปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยหรือจะเป็นฉีดปุ๋ยเกล็ดหรืออะไรพวกนี้คือต้องเอาให้ครบนะครับเพราะว่าในช่วงของข้าวตั้งท้องเนี่ย ที่ที่ว่าข้าวออกมาการที่ต้อมมาอ่านคอมเมนต์นะครับเก่าๆเลย อ่าทำไมเม็ดด่างเม็ดดำนะครับทำยังไงดีนะครับอ่าใช้ตัวยาตัวไหนที่ว่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำได้นะครับคือตัวยาตอนนี้มันเยอะแต่ที่ต้อมใช้นะไอไอเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราเม็ดดำเม็ดด่างนี่ก่อน ไอตัวยาที่ต้อมใช้คือของออติว่านะครับออติว่ากับออน่าสองตัวใช้ได้เลือกใช้ได้เลยนะครับคือเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเน่าคอรวงนะครับเม็ดด่างเม็ดดำนะครับให้เม็ดเต็มถามว่าอ่า เราไม่ฉีดได้ไหมช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยไม่ฉีดไม่ได้นะครับถ้าช่วงข้าวตั้งท้องไม่ฉีดยาเนี่ยมันจะมีผลกระทบไปในช่วงของข้าวออกหรือตากเกสรนะครับช่วงที่เขาข้าวน้ำนมกับข้าวแป้งตอนนี้เขายังไม่ได้ข้าวน้ำนมเป็นช่วงที่ผสมเกสรอยู่นะครับเนี่ยอย่างในรูปเนี่ย ทีเนี้ยถ้าเราไม่ฉีดยาหรือใส่ปุ๋ยในช่วงของข้าวตั้งท้องอ่ะปัญหาเยอะมากนะครับ ในฤดูกาลเนี้ยมัน อ่ามันช้าอยู่แล้วครับเพราะเห็นพี่ๆสอบถามทำไมข้าวยังไม่ออกสักทีห้าสี่ห้าหนึ่งออกเท่าไหร่กันแน่อ่ะแปดห้าเท่าไหร่เบอร์ยี่สิบเบอร์ห้าออกกี่วันออกอะไรเงี้ยนับวันไม่ได้ครับตอนนี้ดูต้นข้าวที่อ่าของพี่ๆน้องๆเป็นหลักนะครับว่าต้นข้าวของเราอ่ะอ่าสภาพเป็นยังไงนะครับเพราะว่าในช่วงอากาศหนาวเนี่ยต้องบอกเลยชะงักทุกสายพันธุ์นะครับโตช้ามากของต้อมนะสิบสาม สิบสี่วันเอง ข้าวยังไม่ไปไหนเท่าไหร่เลยนะครับก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวพออากาศเขาอุ่นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะยืดตัวของเขาโดยอัตโนมัติเพราะส่วนใหญ่แล้วข้าวอ่ะโอ้โหต้านทานมากครับมีภูมิต้านทานแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงจริงๆต้นข้าวเนี่ยเป็นโรคเป็นอะไรเขาก็สลัดใบเขาได้นะครับเขาพยายามจะออกให้ได้แช่น้ำเขาก็อยู่ได้นะครับเป็นอะไรที่เขาทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็น้ำเชื้อราพวกโรคเนี่ยเขาทนมากนะครับดังนั้นใจเย็นๆนะครับในช่วงของอากาศหนาวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับเพราะว่าเห็นพี่ๆบอกรีบใส่ปุ๋ยรีบฉีดยารีบอัดตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น ใส่ปุ๋ยไปถ้าช่วงอากาศหนาวๆไม่ค่อยไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยกินปุ๋ยข้าวก็มันมันเหมือนเขายืนต้นอยู่เฉยๆอย่างนั้นนะครับการรับอ่าการรับธาตุอาหารน่ะมันตอบสนองได้อยู่แต่มันช้านะครับดังนั้นต้องให้อุณหภูมิยี่สิบขึ้น นะครับยี่สิบเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยฉีดยาได้เลยนะครับอย่างของต้อมอ่ะต้อมดูต้อมว่าจะหว่านปุ๋ยวันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูอากาศร้อนๆสักหน่อยแล้วค่อยหว่าน นะครับเช้าๆนะครับยังไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองช้าอยู่แล้วนะครับแล้วถ้ายิ่งอากาศหนาวทั้งวันเนี่ยใส่ปุ๋ยไปจบเลยไม่ไม่ค่อยกินอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะส่วนแจสมินเบอร์ห้าเนี่ยยังน่าทำอยู่ไหม แถวบ้านต้อมเขายังทำกันเรื่อยแจสมินเบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ห้าเบอร์ยี่สิบห้าสี่ห้าหนึ่งเนี่ยสามตัวเนี่ยเขาทำอยู่ตลอดแต่ห้าสี่ห้าหนึ่งเขาจะมีภาษีดีหน่อยนึงก็คืออ่าทางโรงสีแถวบ้านต้อมอ่ะเขาให้ทำถ้าเขาให้ทำหมายถึงว่าเขาต้องการเขาต้องการพันธุ์นี้นะครับราคาก็จะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งสองสามร้อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะราคาดีขนาดถึงขั้นว่าขึ้นสองสามร้อยตลอดนะครับมันไม่เกี่ยวนะครับดังนั้นก็ ลองสอบถามก่อนจะหว่านนะครับว่าแถวโรงสีแถวบ้านเราเนี่ยรับไหมพันธุ์นี้ผมอยากจะทำตรงนี้แล้วดูสภาพแวดล้อมบ้านเราด้วยแถวโซนบ้านเราอะ ว่าเขาทำข้าวอะไรกันแล้วข้าวเขาดีไหมนะครับถ้าข้าวเขาไม่ดีไม่ต้องมาทำตามเขานะเออถ้าข้าวเขาดีว่าเออเขาทำแล้วไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรเราทำไปเลยโซนแถวนั้นอ่ะจะไม่มีเหมือนอย่างบัวครับ แถวบ้านต้อมบัวระบาดหนักมันจะเป็นโซนโซนไปถ้าโซนไหนระบาดหนักหน่อยแล้วก็บางบางอ่าพี่ๆน้องๆเขาก็ไม่ทำเขาก็รอให้อากาศร้อนๆก่อนอากาศดีเขาก็ค่อยมาหว่านนะครับก็เป็น อ่าเรื่องนิดๆน้อยๆเนาะที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนต้อมต้อมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเรื่องของอ่าการทำนามันมีความรู้ไม่สิ้นสุดนะครับแลกเปลี่ยนต้อมได้ความรู้มาจากพี่ๆน้าๆจากอ่ารุ่นพี่รุ่นน้าก็เรามาบอกเล่าให้พี่ๆน้องๆมือใหม่รับฟังกันนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับ อ่าหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีติดต่อสอบถามคอมเมนต์ไว้ที่ช่องต้อมดื้อ Channel หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก